ให้ชาวราศีมีนนั้นสมหวังสมปรารถนาสมดังใจดีไม่ดีนะครับดวงชะตาคุณอาจจะเจอจากสื่อโซเชียลก็ได้คู่ที่ว่านี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามทีผมเน้นย้ำการจะมาเป็นคู่ชีวิต ต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจรู้จักเขารู้จักครอบครัวของเขามันจะต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขอย่าคิดแต่ร่วมสุขอย่างเดียวนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยคุณจะรู้สึกเหมือนบุพเพสันนิวาสเลยมันถูกตาต้องใจต้องอารมณ์ไปหมดทุกอย่างและไม่ใช่แปลว่าบุพเพสันนิวาสในเรื่องคู่เท่านั้นเรื่องงานเรื่องการมีกิจกรรมร่วมกันเรื่องการที่จะรับข้อมูลข่าวสารแลกเปลี่ยนในสิ่งดีๆต่อกันร่วมพูดร่วมกันทำธุรกิจก็ได้นะครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบปัจจุบันว่า ราศีที่ในช่วงนี้ได้เจอคู่บุพเพสันนิวาสได้แก่ชาวราศีมีนฟันธงครับ